ประชุมคณะครม.เศรษฐกิจเดินหน้ากันเรื่องหนึ่งพี่วีคุณผู้ชม
เมื่อวานใช่ไหม
ลดค่าน้ำมันลดค่าไฟชุดใหญ่ไฟกระพริบในรัฐบาลอนุทินชาญวีรกูลครับ
นอกนั้นก็มีการเรียกการไฟฟ้า
อืม
สามหน่วยงาน
ครับ
มีภาคไอ้อะไรนะนครหลวง
นครหลวง
และก็การไฟฟ้าฝ่ายผลิต
อ่า
มาทำแผนเขาเรียกว่า direct พี พี เอ เหรอ
อ่าได้
ไอเนี้ยจะมีการจ้างงานมีเรื่องของการลงทุนอีกมหาศาล
อืม
เพราะต้องอีกต้องเรียกว่าเป็นอีกกระทรวงที่มีการเชิงรุก Quick Win จริงๆฮะกระทรวงพลังงาน
สดสดร้อนๆคณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจ
อืม
ที่มีท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลเป็นประธาน
ครับ
มีมติกันพี่วี
นั่นนะฮะ
เห็นชอบหลักการมาตรการด้านพลังงานภายใต้นโยบาย Quick Big Win
บิ๊ก เออ
เร็ว ใหญ่
ใหญ่
เพื่อ ประชาชนครับ
ครับ
ที่กระทรวงพลังงานเสนอ และให้ไปดำเนินการตามขั้นตอนและกฎหมายก่อนนำเสนอครม.มาตรการพลังงานมีภาระก็คือลดค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนและกระตุ้นเศรษฐกิจตามนโยบายกระตุ้นสั้น
อืม
ได้ผลยาวกระจายตัวสามมาตรการเก้าแผนงาน ทำอะไรบ้างพี่วี
อ่ะมายกตัวอย่างแล้วกันที่เห็นชัดๆโครงการโซล่าฟาร์มชุมชน
อืม
อันนี้ช่วยของต้นทุนเกษตรได้เลย
อ่า
โซล่าสูบน้ำเพื่อการเกษตรเนี่ยเนี่ยสองอย่างนี้
นี่ชุดเดียว
ส่งเสริมการติดตั้งโซล่า rooftop ในบ้านอยู่อาศัยด้วยมาตรการทางภาษีอันนี้ก็คือว่าแต่ละบ้านพอติดตั้งโซล่าแล้วเนี่ยสามารถส่งขายให้คนอื่นได้ด้วย
นี่ ใช่
โครงการโซล่าลอยน้ำในเขื่อนอันนี้จากของเขื่อนต่างๆของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต
อ่า
ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็มีอยู่หลายเขื่อนแล้วตอนนี้จะเพิ่มขึ้นอีกนะครับ
แปลความง่ายๆนโยบายนี้กำลังเปิดทางให้กระทรวงการคลัง ให้ให้กระทรวงพลังงานไปเดินหน้า หารือกันในรายละเอียดและเสนอเข้าสู่ครม.เพราะมันจะเกี่ยวพันกับเรื่องมาตรการภาษีด้วย
อืม
หลังจากนั้น อรรถพลฤกษ์พิบูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานออกมาชี้แจงว่าที่มีมติไปมีอะไรบ้างพี่วี
ครับ
หนึ่ง
นี่ไง
ลดราคาน้ำมันดีเซลห้าสิบสตางค์
เนี่ยวันนี้มี
มีผลวันนี้เลย
วันนี้มีผลอีกอีกห้าสิบตังค์คือครั้งแรกเลยคือจำได้เลยสี่ สี่ตุลา
อ่า
สี่ตุลาลดไปห้าสิบ
อ่า
แล้วก็ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดเนี่ยมีผลวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมเนี่ยลดไปอีกห้าสิบเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ลดไปแล้วหนึ่งบาท
หนึ่งบาทครับ
เออ
ยี่สิบเจ็ดวันไปแล้วบาทหนึ่ง ลดเบนซินไปด้วยสามสิบสตางค์ และเดินหน้าโซล่าประชาชนครับ
คืออะไร
โซล่าประชาชนคือโซล่าเพื่อชุมชนที่เปิดให้ ชาวบ้านชุมชนเกษตรกรติดตั้งโซล่าภายในครัวเรือนแล้วมาขอคืนภาษีได้จากค่าติดตั้งขอคืนกลับไป สองแสน บาท
เออตั้งจะตั้งสองแสนคือราคาอยู่มาเนี้ยนะ
คือเอาไปลดหย่อนภาษีได้ สองแสน บาท
เออ เนี่ยผมรอติดตั้งอยู่เนี่ย
โอ้ คุณรอนะ
รอ
<laughs> มาตรการนี้ทั้งหมด คุณอรรถพลบอกว่าเป้าหมายทั้งหมดจะครอบคลุมสามมิติและจะสำเร็จได้ในสี่เดือน
อืม
มีอะไรบ้างพี่วี
สามมิติการสร้างรายได้และลดรายจ่ายได้พลังงานภาคประชาชนผ่านโครงการโซล่าภาคประชาชนโซล่าสูบน้ำเพื่อการเกษตรกว่า หนึ่งพันสองร้อย ระบบ ลง
ลงทุนไป หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย กว่าล้านนะ
โซล่าฟาร์มชุมชน หนึ่งพันห้าร้อย เมกะวัตต์ลงทุนไป สามหมื่น กว่าล้าน
อ่า
มาตรการลดหย่อนภาษีสำหรับผู้สร้างโซล่าเซลล์เมื่อกี้
อ่า
สองหมื่นสองร้อยห้าสิบ ล้านบาท
อ่า
การเร่งอนุมัติการผลิตไฟฟ้าจากโซล่าลอยน้ำในสามเขื่อนหลักของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
ที่ไหนบ้าง
เขื่อนภูมิพล
อืม
เขื่อนวชิราลงกรณ์เขื่อนศรีนครินทร์
อืม โอ้โห
ต้นทุนต่ำนะไอ้นี่โซล่าลอยเนี่ยนะกำลังการผลิตรวม หนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปด เมกะวัตต์อันนี้คือเพิ่มขึ้นนะกำลังผลิตเพิ่มขึ้นนะ
โอ้โห อ่า
เกิดเกิดการลงทุนกว่า ห้าหมื่นสามพัน ล้านบาทและลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้กว่า ศูนย์จุดแปด ล้านตันต่อปีอันนี้ก็
อ่า
นำไปสู่ทิศทางของ Net Zero ต่างๆนะ
ใช่
นะต่อยอดการใช้ประโยชน์จากเขื่อนในการเกิดประสิทธิภาพสูงสุดโดยนำพลังงานแสงอาทิตย์มาช่วยเสริมความต้องการไฟฟ้าเพื่อเพิ่มเสถียรภาพพลังงานหมุนเวียนเสริมความมั่นคงทางพลังงานของประเทศนี่
โซลาร์ฟาร์ม
ครับ
กำลังขยายตัวแปลความง่ายๆทั้งในส่วนของเขื่อนในส่วนชุมชนในส่วนของเกษตรกรครับ
ครับ
นโยบายต่อมา
ภายในสี่เดือนนี้ไอ้นี่อะไรไง
นี่อันนี้แหละ
เนี่ย Direct พี พี เอ นี่แหละ
อันนี้แหละครับ
ครับ
นโยบายต่อมาจะเดินหน้าว่าด้วยเรื่องพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานระบบพลังงานรองรับการขยายตัวของภาคอุตสาหกรรม ด้วยโครงการสัญญาซื้อขายไฟสะอาดโดยตรง
ครับ
พูดง่ายๆใครผลิต ไฟฟ้าสะอาด ขายโดยตรงไปได้เลย
อ่า
เรียกว่า Direct พี พี เอ ทั้งหมดเปิด สองพัน เมกะวัตต์
ลงทุนเท่าไหร่
จะมีการลงทุนทั้งหมด หกหมื่นห้าพัน กว่าล้าน
ตรงนี้ก็บอกพี่โอจะมีการจ้างงานขั้นต่ำก็ สามพัน กว่า สามพันคนนะไอเนี้ยพวก Data Center ใหญ่ๆระดับโลกเนี่ยเขารออะไรรู้ไหมที่เขามาตั้งเมืองไทยเนี่ยเขารอ
อืม
Direct พี พี เอ
นี่ไม่เฉพาะตัวนั้นนะ
ครับ
นิคมอุตสาหกรรม
นี่
พื้นที่ อี อี ซี
ถูกต้อง
ที่ผลิตไฟฟ้าสะอาดสามารถขายกันโดยตรงได้เลยไม่ต้องไปเข้าเส้นของกฟผกฟภกฟน
เออ
เออไอ้นี่แหละครับที่เขารอกันอยู่
นอกจากนั้นนะ
อืม
ไฟฟ้าพลังงานสะอาดเนี่ยมันจะนำไปสู่เป้าหมายไอ้ Net Zero เนี่ย
ใช่
Goal Net Zero ของรัฐบาลเนี่ยสองศูนย์ห้าศูนย์เนี่ย
อ่า และ
ครับ
แนวทางอีกแนวทางหนึ่งเขาลุ้นระทึกกันด้วยพี
เออ
เนี่ยแผน
นี่
พี ดี พี พี่วี
ครับ
ตอนนี้จะมีการทบทวนแผน พี ดี พี โดยการเพิ่มสัดส่วนพลังงานสะอาดเข้าไปในแผน
ครับ
และจะประกาศใช้ในสี่เดือนนี้แหละ
และในสี่เดือนนี้ต้องจับตาตัวนี้
นี่
วิธีเนี่ยริเริ่มโครงการดักจับและกักเก็บก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก็คือว่าเอาคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยอัดเข้าไปในใต้ดินอ่ะ
อ่า
คล้ายๆกับฝังหม้อแม่นาคอ่ะ
ผมคราวก่อนผมเคยคุยกับ
อัดอัด
พีทีที
ที่ไหน
อี พี
อ่า
ปตท.สผ.
เขามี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 
บอกว่าต้องทำ sandbox ในอ่าวไทยเพื่อกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์
ครับ
ที่ไอ้ที่เขาขุดหาก๊าซอะหาก๊าซธรรมชาติเราเนี่ยอัดเข้าไปในหลุมที่ปิดแล้ว
คือมันมันมี คือมันมีหลุมมันมีหลุมที่ปิดแล้วเยอะแยะก็จับคาร์บอนใส่แล้วก็อัดเข้าไป
เออ ใช่
ซึ่งจะในสี่เดือนนี้คงจะไม่เห็นแต่จะริเริ่มโครงการ
ใช่เหมือนกับเป็นการเปิดบันไดขั้นแรกครับ
ครับ
ต่อมา Quick Win อีกพี่วี
อ่า
ส่งเสริมการดำเนินกิจการในการขยายความเชื่อมโยงด้านไฟฟ้าภายในภูมิภาค ทั้งพื้นที่บนบกและในทะเลครับ
โอ้นี่ครับ
เรียกว่าเปิดหน้าดินอ่ะเอางี้ถ้าเป็นโครงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นี่คือการเปิดหน้าดินครับ
ครับ อืม
ต่อมาในอาเซียนจะร่วมกันศึกษาและประเมินทบทวนนโยบายกฎหมายที่เกี่ยวข้องเพื่อพัฒนาโครงสร้างและโครงข่าย สายส่งไฟฟ้าอาเซียนครับ
ครับ
เพื่อเป็นกรอบกรอบข้อตกลงด้านความมั่นคงทางด้านพลังงานครับ
ครับ
เมื่อใดก็ตามถ้าประเทศไทยประกาศว่าเราคือผู้นำในโครงข่ายด้านพลังงานเมื่อไหร่ ประเทศไหนที่อยากลงทุนก็มาที่เราครับเพราะไฟไม่ดับครับพี่วี
เออใช่ไหม
ไฟไม่ดับไม่พอมีพลังงานเพียงพอและเป็นพลังงานสะอาดด้วยครับ
ต้องบอกว่านี่เป็นจุดแข็ง หลายหลายส่วนเราอาจจะแพ้หรือว่าเสียเปรียบไอ้พวกเวียดนามเช่นเรื่องของแรงงานถูกหรือว่าอะไรแต่แต่เรื่องไฟฟ้าเนี่ยไปลองถามในอาเซียนดูเนี่ยของเราเนี่ยเสถียรภาพมากที่สุด
อ่า เรื่องไฟฟ้าเนี่ย <laughs> ใช่
อ่ะยังมีอีก
และนโยบายที่จะสำเร็จเห็นผลที่สุดภายในสี่เดือน ที่กระทรวงพลังงานกำลังเดินหน้า
ครับ
ลดค่าน้ำมันลดค่าไฟสร้างผลงานนั้นน่ะจะมีเรื่องนี้พี่วี
การลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานนะการสร้างความมั่นคงด้านพลังงานและรักษาสิ่งแวดล้อมการส่งเสริมความแข็งแกร่งด้านการผลิตในพื้นที่เศรษฐกิจ
อ่า อ่า
อี อี ซี
นี่
นี่สำคัญนะ
ซึ่ง อี ซี จะก่อให้เกิดการลงทุนร่วมเจ็ดแสนล้านครับถ้าโครงสร้างพลังงานไม่เดินหน้า อย่าหมายเลย ว่าการลงทุนจะเกิดขึ้นครับตอนนี้
โอ้
พลังงานนี่แหละกำลังเป็นตัวหนุนสร้างผลงานให้รัฐบาลอนุทิน
นอกจากนอกจากกระทรวงคลังมีอะไรนะคนละครึ่งพลัดแล้วเนี่ย
ใช่
พลังงานน่าจับตามากนะเนี่ยดูสิสี่ตุลาลดราคาน้ำมันดีเซลเบนซินห้าสิบสตางค์ต่อลิตร
อ่า อ่า
จากสามสิบเอ็ดบาทเก้าสิบสี่สตางค์เหลือ สามสิบเอ็ดจุดสี่สี่ นะ
อ่า
สิบสี่ตุลาเรียกสามการไฟฟ้าผลิตผลักดันนโยบาย Direct พี พี เอ เมื่อกี้
เนี่ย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 
นี่จะจ้างงานต่างๆลงทุนนะ
อ่า
พอยี่สิบเอ็ดวันนี้ลดราคาน้ำมันดีเซลห้าสิบสตางค์ต่อลิตรเบนซินสามสิบสตางค์ต่อลิตรนี่ดีเซลลดจาก สาม สิบเอ็ดจุดสี่สี่ เนี่ยเหลือ สามสิบ บาท เก้าสิบสี่ สตางค์ต่อลิตรแล้ว
น้ำมัน
ครับ
ค่าไฟ กำลังกลายเป็นไฮไลท์ใหญ่ของรัฐบาลอนุทินครับ ลดน้ำมันหั่นค่าไฟมันคือผลงานของรัฐบาลก่อนที่จะเดินหน้าคืนอำนาจให้กับประชาชนครับ
ครับเนชั่นอินไซต์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ